สวัสดีทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ AutoSpeed2 Channel นะครับ Channel นี้มีแต่รถใหม่ๆนะครับแล้วก็สาระสำคัญที่เกี่ยวกับรถยนต์นะครับมากมายเลยนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกๆท่านนะครับไปตะลุยในงานบางกอก อินเตอร์เนชั่นแนล มอเตอร์โชว์ ครั้งที่ 45 นะครับหรือว่าประจำปี 2024 นั่นเองนะครับว่ามีรถไฮไลท์อะไรน่าสนใจแต่จริงๆแล้วนะครับรถที่เป็นไฮไลท์สำคัญนะครับก็น่าจะเป็นรถจากประเทศจีนนะครับที่ค่อนข้างที่จะมารุกตลาดในบ้านเราเนี่ยพอสมควรเลยนะครับมีรถรุ่นใหม่ๆนะครับยี่ห้อใหม่ๆนะครับมาทำการตลาดเพิ่มมากขึ้นนะครับรวมถึงรถเกาหลีและรถญี่ปุ่นเนี่ยก็มีทีเด็ดของตัวเองนะครับส่วนจะมีรุ่นไหนนะครับไม่ควรพลาดนะครับติดตามชมของเราในวันนี้นะครับรุ่นแรกนะครับเป็นรถที่บรรดาสาวๆเนี่ยถูกอกถูกใจกันพอสมควรนะครับนั่นก็คือเจ้าฉางอันนะครับลูมินนะครับต้องบอกว่าน้องง่วนตัวนี้นะครับเป็นรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นเล็กนะครับจิ๋วดีไซน์น่ารักนะครับเหมือนรถการ์ตูนนะครับทรง 2 กล่องนะครับ3ประตูนั่นเองนะครับขนาดใกล้เคียงกับ K-Car นะครับสำหรับใช้งานในเมืองและระยะใกล้นะครับกำลังแรงม้าถึง 48 แรงม้านะครับระยะทางวิ่งสูงสุดถึง 301 กิโลเมตรนะครับตามมาตรฐานทดสอบนะครับ CLTC นะครับมี 2 รุ่นก็คือชาร์จได้เฉพาะ AC นะครับกับรุ่นที่รองรับ Fast Charge ด้วยระบบกระแส DC นั่นเองนะครับส่วนราคาฉางอันลูมินนะครับจะราคาจำหน่ายนะครับตัว L นะครับอยู่ที่ 479,000 บาทแหมราคาบางคนเขาก็บอกว่าเอ๊ะมันราคามันพอเหมาะพอสมนะบางคนก็บอกเอ๊ะราคาแพงไปนิดนึงส่วนเจ้าตัวที่ชาร์จ DC ได้นะครับอยู่ที่ 499,000 บาทนะครับดูจากราคาออกมาแล้วเนี่ยใกล้เห็นเด่นชัดเลยว่าเขาตั้งใจนะครับที่อยากจะให้ซื้อตัว DC กันไปนะครับต่อมานะครับเป็น BYD นะครับ Seagull นะครับตัวนี้นะครับถือว่าเป็นรถยนต์ไฟฟ้าทรงแฮชแบ็ก3ประตูนะครับแต่ยาวกว่าฉางอันลิมินนะครับอยู่ประมาณ 500มิลลิเมตรนะครับร่วมจัดแสดงในงานมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 45 นี้นะครับเพื่อเตรียมบุกตลาดยนต์ไฟฟ้าราคาประหยัดนะครับถูกกว่าตัวดอลฟินนะครับซีรีส์ชุดสัตว์ในทะเลเหมือนกันนะครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 699 นะครับตัวนี้ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับสำหรับ BYD ส่วนอีกรถหนึ่งครับจากเกาหลีนะครับก็คือเกียร์ EV5 นะครับไม่ได้มีแค่รถยนต์ไฟฟ้าจีนนะครับที่ทำราคาน่าสนใจนะครับรถยนต์ไฟฟ้าเกาหลีอย่างเกียร์ EV5 เนี่ยที่ผลิตในจีนก็ทำได้เช่นกันนะครับโดยรถยนต์แบบไฟฟ้า SUV ขนาด compact รุ่นนี้นะครับจะแบ่งออกเป็น 5 ระดับในการตกแต่งนะครับได้แก่ Light Air นะครับระยะทางวิ่งได้ถึง 490 กิโลเมตรเลยนะครับแล้วก็มีตัว Long Range นะครับวิ่งได้ 665 นะครับตัวนี้นะครับเกียร์ EV5 นะครับราคาจำหน่ายอยู่ที่ 1,249,000 บาทนะครับก็ต้องบอกว่าราคาค่อนข้างดีนะส่วนตัวที่เป็น Executive น่าจะอยู่ที่ราคา1.7 ล้านนะครับต่อมานะครับเป็นตัว Xpeng นะครับตัวนี้เป็น G6 นะครับอันนี้เป็นยี่ห้อใหม่นะที่เป็นการร่วมกันนะครับระหว่างเครือปตทนะครับอรุณพลัสนั่นเองนะครับก็รถยนต์ต้นแบบอันนี้ก็เป็น crossover SUV นะครับก็ต้องบอกว่าตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่1.5 ล้านถึง1.7 ล้านนี่คาดราคาเอาไว้นะครับ อันนี้ก็มีให้โชว์นะครับ แล้วก็มีตัวอวตารนะครับ ตัวนี้ก็ต้องบอกว่าถือว่าเป็น crossover นะครับ ที่เป็น SUV นะครับ ทรงคูเป้ขนาดกลางนะครับ มาโชว์ตัวในงานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้ด้วยนะครับเขาบอกว่านู่นไปปลายปีน่าจะบอกราคานะครับ ต่อมานะครับไอออนนะครับ Hyper นะครับ HT ถ้าใครเห็นนะครับบนเวทีนะครับ จะเป็นรถที่เปิดหลังคานะครับ เป็นแบบปีกนกเลยนะครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นรถต้นแบบของ crossover นะครับ ที่มีลักษณะคล้าย Tesla Model Y นั่นเองนะครับ ราคาจำหน่ายเนี่ยคาดว่าน่าจะอยู่ประมาณไม่เกิน 2 ล้านนะครับ แล้วต่อมาเป็น Mercedes-Benz E-Class ครับเป็นตัวนี้ E-Class ตัวใหม่นะต้องบอกว่าเลยถือว่าเป็นรถที่น่าสนใจนะครับ Mercedes Benz นะครับ E-Class 2024 นะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวพรีเมียมซีดานนะครับ ที่เป็นรถธงของทาง Mercedes-Benz นะครับ ซึ่งเบื้องต้นมี 2 รุ่นย่อยนะครับ เป็นตัวดีเซล E220D AMG Line นะครับ เบนซิน แล้วก็ Plug-in Hybrid นะครับ E350 E AMG Dynamic นะครับ ราคาขายนะครับ ตัวที่เป็นดีเซลนะครับอยู่ที่ 399 นะครับ ส่วนตัวที่เป็น E AMG Dynamic นะครับอยู่ที่4ล้าน250,000นะครับครับ MG เนี่ยเปิดตัว Maxus 7 นะครับ ก็ต้องบอกว่าถือว่าเป็นรถ MPV นะครับ line up ใหม่ที่จับกลุ่มลูกค้าที่ต้องการรถครอบครัวในราคาที่ต่ำกว่า Maxus 9 แล้วก็ไม่ต้องใหญ่จนเกินไปนะครับ กระทัดรัดนะครับ จัดวางเบาะนะครับเป็น 3 แถว 6 ที่นั่งนะครับ แม้แต่เบาะแถว 2 ก็ยังแยกนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ก็ตัวนี้นะครับวิ่งได้นะครับถึง 480 กิโลนะครับ ราคายังไม่ได้ประกาศนะครับ ต่อมาก็มีตัว GWM นะครับ Power นะครับซาฮ่านะครับเฟอร์ก็คือรถกระบะที่เป็นรถกระบะไฮบริดรุ่นแรกของไทยนะครับ หรือว่าจะเป็นแท้ง 500 ในเวอร์ชั่นกระบะก็ไม่ผิดอ่ะ จริงๆแล้วนะครับ มองเหมือนตัวแท้ง 500 นะครับ ตัวนี้นะก็ถือว่าเป็นไฮไลท์ของทาง Great Wall Motor นะครับ น่าสนใจ ส่วน Honda นะครับ Honda มีตัว EN1 นะครับ น่าเสียดายนะครับ เป็นรถไฟฟ้าต้นแบบนะครับของ crossover SUV นะครับ ขนาด compact นะครับ รุ่นนี้ไม่ได้มีจำหน่ายสำหรับบุคคลทั่วไปนะ คาดว่าจะทำราคาให้ต่ำพอที่จะแข่งขันนะไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่า เฉพาะสำหรับเช่าองค์กรนะ ไม่ได้มีวางขายแบบเป็น user นั่นเองนะครับ ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับ อันนี้ก็คือเป็นรถไฮไลท์ที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็จับต้องได้นะ แล้วเราก็มีความที่แบบอยากจะสนใจในการที่จะไปในงานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้นะครับสำหรับท่านใดนะครับ ในงานบางกอก อินเตอร์เนชั่นแนล มอเตอร์โชว์ครั้งที่ 45 ครั้งนี้นะครับ เริ่มวันที่ 27 นะครับ ผ่านมาแล้วนะครับ วันที่ 27 มีนาคมนะครับ จนถึงวันที่ 7 เมษายนนะครับ ตั้งแต่เที่ยงนะครับ จนถึง 4 ทุ่มนะครับท่านใดสนใจนะครับ ก็แวะเวียนไปได้นะครับบางกอก อินเตอร์เนชั่นแนล มอเตอร์โชว์นั่นเองนะครับ